ทางแห่งการตรัสรู้อันตถาคตได้รู้แล้วทำดวงตาให้เกิดทำญาณให้เกิดทำวิชาให้เกิด นะความทำความแจ่มแจ้งให้เกิดบังเกิดขึ้นแล้วในตถาคตเนี่ย โอ้โหทางนั้นคือเป็นไฉนล่ะทีก็จ่อฟังจ่อฟัง ในขณะที่จ่อฟังจิตก็ถูกคลายคลายคลายจากการยึดถือในวิธีเดิมๆมาก่อน คลายออกคลายออกคลายออกพระองค์ก็บอกว่า ตถาคตได้ตรัสรู้แล้วว่าดุ อริโยอัตถังคิโกมังโก ไงอริยังอริยอริโยอริยัง อัต อายังอัตถังคิโกมัคโคนี้คือทางปฏิบัติ นี้คือหนทางแปดประการ หรือว่านี้คือหนทางประกอบด้วยองค์แปด อัตถังคิโกมัคโค ก็คือ หนทางแปดทางนี้คือทางปฏิบัติทีนี้จิตของอัญญาจับหนทางแล้วปั๊บ หากว่านี่คือหนทางปฏิบัติจริงเอาละเราจะพิสูจน์ว่าเป็นหนทางปฏิบัติจริงแค่ไหน สัมมาทิฏฐิเนี่ยความเห็นอันถูกต้อง สัมมาสังกัปปะสัมมาวาจาสัมมากัมมันตะสัมมาชีวะสัมมาวายามะสัมมาสติสัมมาสมาธิ เนี่ยแปดองค์แปดหากจิตประกอบด้วยองค์แปดนี้นี่คือหนทางที่แท้จริง สัมมาทิฏฐิเป็นไฉน ทีเนี้ย สัมมาทิฏฐิเป็นไฉนคือความเห็นที่ถูกต้องเป็นไฉน ก็ ลึกลงไปในธรรมจักร เป็นไฉนล่ะ เห็นทุกข์เห็นเหตุให้เกิดทุกข์เห็นความดับไปของทุกข์ใช่ไหมล่ะ ดุขังอริยสัจจังดุขสมุทัยโยอริยสัจจังดุขนิโรโทอริยสัจจังดุขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจัง ความจริงที่ความทุกข์ มีอยู่ปรากฏอยู่เป็นอยู่ตั้งอยู่และต้องเป็นอยู่อย่างนี้หมายความว่าความจริงที่โลกเนี่ยจะต้องมีทุกข์หรือความจริงว่ากายนี้ จิตนี้คือทุกข์ ใช่ไหมล่ะ เมื่อความจริงว่ากายนี้คือจิตนี้คือทุกข์จะไปทำให้มันทุกข์เพิ่มทำไมในความหมาย ทำให้ทุกข์เพิ่มมันไม่เกิดประโยชน์เพราะมันเป็นทุกข์